สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการต่อไฟหรี่ ปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียง และปุ่ม Cruise Control ที่พวงมาลัยนะครับ ของรถ Honda inspire UC one โดยที่เราสามารถ ต่อไฟหรี่เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ขั้นตอนก็คือ ให้เรา ถอดตัวฝาครอบ ที่ อยู่ด้านบน ของ ตัว ด้านหลังของ พวงมาลัยนะครับ เมื่อถอดฝาครอบตัวนี้ออก ให้เราสังเกตดูที่ ด้านหลังจะมีปลั๊ก สีขาวตัวนี้อยู่นะครับ เมื่อเรา ถอด ปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับ หันมองดู ที่ข้างหลัง นะครับ ตัว สายไฟหรี่มันจะอยู่ ที่ เส้นที่สองนะครับ สายไฟหรี่ จะอยู่ที่ เส้นนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้ ไม่มี สายไฟมาที่เส้นนี้ ทำให้ เมื่อเราเปิดไฟหรี่ จะไม่มีไฟหรี่ มา ที่ตัวปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เรามาดูที่ ตัว ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ตัวนี้ ที่ผมถอดมานะครับ ถ้าเราดูที่ ตัวนี้นะครับ เส้นที่สอง นะครับ สายสีแดง ก็จะเป็นตัว ไฟหรี่ นะครับ ที่ตัว ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงก็คือมันจะมีตัวไฟหรี่รองรับอยู่แล้ว นะครับ ก็คือจะเดินขึ้นมา เข้า ตัว ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและปุ่ม ตัว Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้นทางตอนนี้ ยังไม่มี ตัวไฟหรี่เข้ามาครับ วิธีการต่อ ก็ เราจะต่อ กับ ตัว ไฟเก๊ะตรงกลาง ก็ได้นะครับตัวนี้ ก็จะมีไฟอยู่เวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับ สายสีแดงนะครับ ตัวนี้ จะเป็นไฟหรี่เดี๋ยวผมเปิด นะครับ เส้นสีแดงจะเป็น ตัวไฟนะครับ นี่ครับเส้นสีแดง สายสีแดงเป็นไฟ ให้เราต่อเข้ากับ ตัว สายสีแดง ก็ได้นะครับ ก็คือเดิน ลากสายไป นะครับ เพื่อไปต่อเข้ากับตัว สวิตช์ ตัวนี้นะครับตัวปลั๊กตัวนี้ ครับ นี่ก็คือสายไฟ ที่ผมเตรียมไว้นะครับ เส้นนี้นะครับ นี่คือ ตัว สายไฟ ที่ได้เตรียมไว้ นะครับ เพื่อที่จะ ต่อเข้ากับเส้นนี้ เราจะต้องทำการถอดตัว ปลั๊กตัวนี้ออกเพื่อ แย่สายไฟเข้าไปนะครับ ต้องถอดตัวล็อกของตัว ปลั๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะครับ ก็จะมีตัว ล็อกตัวนี้อยู่ นะครับ จากนั้นก็ สายไฟตัวนี้ตัวนี้จะมีไฟแล้วนะครับ ลอง กดอีกที ตอนนี้ผมเปิดไฟหรี่นะครับ ครับ จะมีไฟหรี่มานะครับ มีไฟมาแล้ว ก็คือเราต่อเข้าไปกับ ตัว ปลั๊ก อันที่สอง แหย่เข้าไปกับปลั๊กตัวนี้นะครับ นะครับ ให้เข้าล็อกของมันนะครับ เมื่อเข้าล็อกของมันแน่นแล้วก็ จะใช้ได้ จากนั้นก็ นำตัวปลั๊ก เสียบกลับเข้าที่เดิมนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับ